เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเรามาพบกับฟันเฟืองอีกท่านหนึ่งของบ้านจำรุงค่ะผู้ที่ได้ตัดสินใจปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตให้รู้จักคำว่าพอเพียง ก่อนจะตัดสินใจก้าวเข้ามาเป็นแกนนำผลักดันวารากฐานสำคัญให้กับชุมชนบ้านจำรุงแห่งนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณลุงมานพกว้างขวางกันค่ะ คุณลุงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ลุง
ปลูกต้นโกงกาง
ทำไมต้องปลูกอีกล่ะคะมีตั้งเยอะแยะแล้ว
คือปลูกแทนไอ้ต้นที่มันตายฮะต้นไหนเรียกว่าซ่อมแล้วกันนะซ่อมต้นที่ตายอ่ะ
อ๋อ ลุงก็คอยมาดูมาซ่อม
ก็ดูกันเรื่อยๆแบบนี้ดูตลอด
อ๋องั้นเดี๋ยวเราทำไปด้วยก็ได้นะลุงเนาะเดี๋ยวเราคุยกันหน่อยดีกว่ากับป่าโกงกางที่ว่ากันว่าลุงอ่ะเป็นคนมาทำมาบุกเบิก ตรงนี้พื้นที่เป็นยังไงบ้าง
พื้นที่ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะ เมื่อก่อนที่เราจะมารวมกันเนี่ยมันถูกทำลาย
ค่ะ
โดยมีนายทุนแล้วเอาแทรกเตอร์มาดัน
อ่า
เปลี่ยนเป็นจะเปลี่ยนเป็นบ่อกุ้ง
อ๋อมันคือที่ชายเลน
ชายเลนซึ่งมันไม่เป็นทรัพยากรของแผ่นดินอ่ะ
ค่ะที่ลุงปลูกเองทั้งหมดเลยเหรอ
มันไม่ใช่ลุงคนเดียว <laughs> เข้าใจผิดมันคนในชุมชนช่วยกันพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
อืม อ๋อค่ะพอยึดมาแล้วก็เอามาปลูก
ใช่
ลุงเล่ามาตั้งแต่ต้นให้ฟังหน่อยสิว่าไอ้ตอนที่ไปเอามากระบวนการวิธีการชักชวนชาวบ้านเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญแค่ไหน
อยากแต่มันมีองค์ประกอบอยู่อย่างหนึ่งมีเจ้าหน้าที่เป็นป่าไม้เนี่ยนะเขาเป็นคนพื้นที่
ค่ะ
แล้วเขาไปทำงานเป็นป่าไม้
อ่า
เขาเป็นพี่น้องลุงนี่แหละ
ค่ะ
ก็มารวมกันว่าเฮ้ยถ้าเราปล่อยอย่างนี้นะป่ามันก็หมดในที่สุดนะ
อืม
เฮ้ยเราจะทำไงเขาว่าปลูกดิปลูกแทน
ค่ะ
โดยเอา ไปเก็บฝักกงกลางเนี่ยนะนี่เขาเรียกพันใบใหญ่
เนี่ยเหรอ
กงกลางเนี่ยฮะพันใบใหญ่ แล้วก็เอามาใส่ถุง
อ๋อ ค่ะ
ใส่ถุงนะครับ
ค่ะ
ทำประมาณสัก4 เดือน มันก็จะหลัดรากแบบนี้นะ
อ่า อืมอืม
เมื่อหลัดรากแล้วก็เอามาปลูก ตอนนี้เราได้ที่ดินคืนมาเนี่ย300
ค่ะ
กว่าไร่เนี่ยนะ
ตรงนี้ก็คือของบ้านจำรุง
ไม่ใช่
บ้านเนินค้อ
มันเป็นของคนไทยทุกคน
อ่า
มันไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งแต่มันเป็นของคนไทยทุกคนของหนูด้วย
พอ ของหนูด้วย แต่ทีนี้ว่าทางลุงทางคนแถวนี้ช่วยดูแลให้ช่วยขยายให้
ไอ้ตรงเนี้ยใช่เลยคือเรามีแนวคิดว่าเฮ้ย
ใช่ไหม
ถ้าเราช่วยกันแบบเนี้ยปลามันจะกลับมายังอุดมสมบูรณ์ เมื่อเรามีปลากงกลางที่อุดมสมบูรณ์แล้วนะไอ้กุ้งหอยปูปลาแบบนี้นะมันจะกลับมาให้เราได้กินได้เป็นอาหารน่ะ
อืม ค่ะ ลุงคะแล้วคนในชุมชนเนี่ยเขามาช่วยปลูกกันอย่างเต็มอกเต็มใจด้วยไหม
โอ้ยมันอย่างงี้นะคือจะให้คนทุกคนน่ะเห็นเหมือนเราอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ค่ะ
ไอ้คนที่ไหนที่เห็นด้วยมันก็มาเลยฮะมาแบบไม่ได้คิดอะไรเลยแล้ว
อืม
จะปลูกเมื่อไรเดี๋ยวมาช่วยโดยเฉพาะนักเรียนนักน้องๆเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นรถเต็มเลยมากันนะ
อ่า
เวลาปลูกไม่ยาก
อ่า
มันยากเวลารักษาแบบที่ลุงมาทำเนี่ย
โอ
นี่มันต้องต่อเนื่อง
้ ค่ะ
เวลาที่ปลูกชายทะเลแล้วเกิดปัญหาเพราะ ไอ้หอยนางรมมันจะจับกับเขาเรียกบ้านผมเรียกกันนับถึกอ่ะ
อ่า
มันเหมือนหอยนางรมกันนะมันจะจับเนี่ยแล้วต้นไม้จะตายในที่สุด
ค่ะ
เราก็ต้องมา
อ๋อ ต้องมาคอยซ่อมคอยดูแล
คอยขูดคอยออก มันเป็นเรื่องยากแต่ถามว่าคนอื่นเขาจะมาทำมาบางทีเขาก็ไม่มา
อืม พอ ค่ะก็คือเฉพาะคนที่เห็นแล้วก็ตั้งใจจะมาทำแต่ว่าขณะเดียวกันเราก็ต้องมาซ่อมแซมมาคอยดูแลอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ปลูกแล้วปลูกเลย
ถูก ครับมันปลูกไม่อยากลงมาถึงกลบ ใส่หลุมกับกลบมันก็เสร็จ แต่เวลาที่เราดูแลมันต้องดูอย่างต่อเนื่อง
อ่า ลุงพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยที่ลุงบอกว่ามีเฟส1เฟส2คือตรงนี้เฟส3ด้วยเนี่ย
เฟส3
มันรวมทั้งหมดมันกี่ไร่
โอ้
ตรงนี้มัน300 กว่า
ตรงนี้ 300กว่าตรงที่ปลูกครั้งแรกก็มีร้อยก็ไร่นึง
นี่คือเฟส2 100กับอีก1ไร่
ร้อยก็1ไร่
อ่า
แล้วนี่300กว่าไร่มันก็ตกไปเท่าไหร่เกือบ
400 กว่าแล้ว
400 500 แล้วอ่ะ
อ่า
แล้วก็ไปที่บ้านป่าธนาคารปูอันนั้นไม่รู้จำนวนแน่
ค่ะ
แต่ปลูกไปแล้วมากหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราช่วยกันปลูก
อ๋อตรงนี้มันมีน้ำด้วย
มี
ลุงปลูกเลยไหม
จะปลูกแล้วเนี่ย
เออ อ่ะหนูช่วยจับ
โอเคโอเค ครับ
มันก็ไม่ยากเนาะ
นี่ไงเวลาปลูกไม่ยากเนอะมันยากไปดูแล
มันยากตรงดูแลเดี๋ยวลุงแล้วปลูกเสร็จแล้วสามเฟสเนี่ย
ฮะ
มีคนมา ใช้ประโยชน์มากน้อยยังไง
มีผู้ที่ หวังดีเราก็ไม่หวังดีอ่ะคือมาทำลายก็มีนะ
อ้าวเหรอ
มีทั้ง เนี่ยมันต้องมีไม้นะลูก
อ๋อ
เนี่ยนะแล้วก็มีเชือกรัดนะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูหาก่อนนี่ โอ้ยนี่ลุงเตรียมมาไว้ให้เยอะเลย
เวลาคนเขามาช่วยกันหลายๆคนบางทีเขามาเที่ยวเนี่ยเขามาช่วยปลูก เขาอยากทำ เขาเรียกว่าทำคืนแผ่นดิน
ทำคืนแผ่นดินเอ๊ะจำได้ว่าลุงเคยมีอะไรนะสโลแกนปลูกปีละเท่าไหร่นะให้ได้ล้านต้นอ่ะ
เป้าหมาย
เออ
ทำ
วันละต้นใช่ไหม ให้ได้ล้านต้น
ตอนนั้นทำหนึ่งฝนหนึ่งต้นไง
หนึ่งฝนหนึ่งต้น
ก็ไม่มีใครใช่นะมันยากจะทำก็ต้องลุยเอง <laughs> โอเค
<laughs> ก็ลุยกันไปแล้วพอปลูกเสร็จแล้วเนี่ย
ตรงนี้เสร็จหนึ่งต้น
อ่า ตรงไหนต่อนี่หนูเห็นมีหลุม
เนี่ย ครับ เนี่ยนะ ให้หนูไปหยิบไอ้พันกลามาให้ที
ค่ะ
ลุงก็ทำแบบนี้ฮะทำแบบคนแก่งั้น แต่ว่าทำแล้วมี
ต้องเอาถุงออกไหมเนี่ยลุง
ต้องเอาถุงออกทำแล้วมีความสุข
ค่ะ
ทำแล้วมีความสุข เราเชื่ออย่างนึงนะเชื่อในกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่าด้วยไม้ชุดนี้นะมันเป็นส่งผลให้กับ
อืม
ถึงลูกหลานเลย
ค่ะ
เพราะมันเป็นที่แหล่งที่ผลิตอาหารให้เรากินน่ะ
แล้วยังมีโครงการอะไรอีกที่ลุงทำนอกเหนือจากตรงนี้นอกเหนือจากป่าชายเลน
นอกจากป่าชายเลน
เออ
ยังทำอีกเรื่องหนึ่ง
อะไร
ไปทำบ้านปลาทางอาคารปูเมื่อหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มันเป็นองค์ประกอบกับไอ้ป่าชายเลนเนี่ยเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน
ได้
ว่าเป็นยังไงบ้าง คุณลุงคะตรงนี้ใช่ไหมที่ลุงบอกว่าเป็นเฟส3ก็คือที่เริ่มขยับขยายเข้ามาปลูกป่าชายเลน นี่ก็ เนาะหนูกะไม่ถูกเหมือนกันว่ากี่ไร่
โอ้ยตรงนี้มันคำนวณไม่ถูกอ่ะเพราะมันไปเยอะมันไปหลายกิโล
ก็คือจะกินบริเวณนี้ไปเรื่อยๆค่อยๆขยายทำไปเรื่อย
ใช่ริมไปเลยแล้วก็จะพยายามทำให้สุด
ๆทำให้สุดทาง
ทางนู้นก็ทำมานะ แล้วก็ทำไปไปชน
เพื่อที่จะไปชนกันแล้วก็ขณะเดียวกันก็จะมีชาวบ้าน มีประมง
ใช่ใช่ใช่
มาทำอยู่ตรงนี้ด้วย
อันนี้สำคัญมาก เพราะเป็นที่เขาถ้าเขามารวมกันเนี่ยเขามาช่วยเราดูแลดู
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นวิถีของเขาเลยหรือเปล่าเป็นที่อยู่เขาเลย
วิถีเขาเลย อาชีพเขาเลย
อาชีพเขาเลย
แล้วก็เป็นคนพื้นบ้าน
ก็คือเป็นคนพื้นบ้านที่นี่
เขาเรียกว่าประมงพื้นบ้าน ประมงน้ำจืด
ตรงนี้หรือเปล่าก็เลยทำให้เป็นที่มาที่ลุงมาทำธนาคารปลาบ้านปลาธนาคารปู
ถูกต้องถูกต้อง
ทำยังไง
วันหนึ่งนะ ของเราเนี่ยนะ
ค่ะ
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขามีกลุ่มประมงเรือเล็กอยู่เนี่ยประมาณเกือบ 90 ลำเนี่ย
อืม
ทำมาหากินริมฝั่งมาระยะหนึ่งเอา
ค่ะ
กุ้งหอยปูปลามันเหลือน้อย
อ่า
หาก็เกิดความเดือดร้อน
ค่ะ
เราคิดว่ามันน่าจะอนุรักษ์ โดย นั่งคุยกันแล้วก็ออกแบบว่ามันน่าจะมีธนาคารปูนะ เอาปลามาให้มีที่อยู่อะไรเงี้ย
อ่า บ้านปลาพอจะนึกออกนะลุงว่าเป็นที่ที่คล้ายๆให้ปลามาอยู่อาศัย
ใช่ถูก
แต่ไอ้ธนาคารปูเนี่ยหนูยังนึกภาพไม่ออกนะเอาปูมาฝากถอนดอกเบี้ยไปยังไงหรือถอนปูไปยังไง
อ่า วิธีการก็เนี่ยนะเขามีอยู่ในเรือนะ
อืม
ถ้าเขาไปหาปลาที่
ค่ะ
ปูที่ทะเลนะ
อ่า
ไปได้ปูมาเนี่ยเกิดมาได้10 กิโล
ค่ะ
แต่มันมีไอ้ปูไข่นอกกระดองไอ้ไข่ดำเนี่ยเขาเรียกไข่ดำพร้อมที่จะเป็นตัวเนี่ย
ก็คือใกล้ๆ
สัก5 ตัว สมมติ 5ตัวหรือ3ตัวเนี่ย
อ่า ค่ะ
ให้เอาปูไข่นอกกระดองมาฝากไว้ในธนาคารซึ่งเราจะทำโครงไว้
ค่ะ
จะทำเป็นกระชัง แบบนี้
อืม
นะ
ค่ะ
เป็นกระชังในเมื่อเขาเคลียร์ไข่เสร็จแล้วก็เอาแม่เนี่ยไปขาย เอาเงินเข้ามา
อืม ก็คือคำว่าธนาคารปูที่นี่ก็หมายถึงการใช้ทรัพยากรร่วมกันช่วยกันอนุบาลสัตว์เล็กๆอื
ถูกต้อง ถูก ขยายให้มันมากขึ้น เออ
มอย่างนี้นี่เองก็เลยทำให้ได้ผลผลิต
เออ
ที่เป็นปูจะออกไปจับปูก็ได้จับปลาก็ได้
ใช่ใช่ใช่ ไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยนะ
อืม
มันไม่ได้ส่งผลมาเดี๋ยวนี้หรอกแต่มันนานๆเข้าเนี่ยตอนนี้กุ้งหอยปูชุมน่าดูเลยลูกปูม้าเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะฉะนั้นก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมา แล้วก็ได้ ท้องถิ่นเองก็จะได้มีปากท้องมียุ้งข้าวเป็นของตัวเอง
ใช่ครับแล้วผมเชื่อว่านะไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันได้ผลส่งผลจริงๆอ่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่ช่วยกันแบบนี้นะ วันหนึ่งนะครับเราจะหาที่ไหนอ่ะต้องขับเรือไปตั้งหลายกิโลเสร็จ
อืม เออเผลอๆพายุเข้าอีกอะไรอีกไม่ได้ ลุงแล้วนอกเหนือจากบ้านเดี๋ยวนะเราปลูกป่าชายเลนไปแล้วมีป่าชายเลนมีบ้านปลาธนาคารปูแล้วเรายังจะมีอะไรอีกนะยางพารา
ยางพาราเนี่ยมันอยู่บนบก
อยู่บนบก
เออซึ่ง
แต่ยังทำลุงก็มาช่วยทำช่วยคิด
เป็นต้นคิดเลย
อ๋อ
เรื่องของกลุ่มต่างๆเนี่ยหลายเรื่องเลยโดยเฉพาะยางพาราลุงเป็น กระบอกหมายถึงว่าเป็นแกนหลักเลย
อ๋องั้นเดี๋ยวลุงพาหนูไปดู
ใช่เพราะมันเป็นทุนของชุมชน ที่นั่นเขามีอาชีพหลักคือยางพาราเป็นแหล่งทุนเลยเพราะว่าอาชีพหลัก
ค่ะ อ่า ค่ะเอาละค่ะงั้นเดี๋ยวไปดูกัน
ได้ได้
ค่ะ เอาละค่ะช่วงนี้เรามาอยู่ที่สวนยางพาราแล้วนะคะพร้อมๆกับคุณลุงมานพ เพื่อที่จะมาพูดคุยกันค่ะว่าการเริ่มต้นของสวนยางเนี่ยมายังไงแล้วก็จะดึงชุมชนเข้ามาร่วมกันได้อย่างไรจนกลายมาเป็นว่ารวมซื้อรวมขายยางพาราบ้านจำรุงค่ะ คุณลุงคะ ตรงสวนนี้ที่ลุงบอกว่าลุงเป็นคนเริ่มต้นเลยกับการปลูกยางพารา ลุงเล่าให้ฟังหน่อยสิคะทำมายังไง
จะเข้าใจผิดไม่ได้เริ่มต้นเป็นคนปลูก เริ่มต้นเป็นการรวมตัวกันมาทำกลุ่มรวมซื้อรวมขายยาง
อ่า อ๋อตั้งแต่รวมซื้อรวมขายแสดงว่าชาวบ้านแถวๆนี้เขาก็มีอาชีพในการปลูกยางอยู่แล้ว
เออ ใช่ ถูกต้องเลยก็ทำมาตั้งบรรพบุรุษเลย
เยอะไหมคะ
โอ้ทุกครัวเรือนจะมียางพาราเป็นของตัวเองทั้งหมด
ค่ะ
แต่คนหนึ่งมีไม่มากไง
อา
คนละ5 ไร่10 ไร่3 ไร่
อืม
สิ่งหนึ่งที่ลุกขึ้นมาทำเนื่องจากเราโดนเอาเปรียบเรื่องตาชั่งที่ไม่เป็นธรรม
ค่ะ
กับราคาที่ไม่เป็นธรรม
อา
นี่นะเราก็เลยออกแบบเฮ้ยแบบนี้มันน่าจะรวมตัวกันเป็นกลุ่ม
ค่ะ
เพื่อมีอำนาจต่อรองแก๊บที่ว่าและ
อา
นี่มันเป็นอย่างนั้น
อ๋อพอถึงเวลามารวมนี่แล้วลุงชักชวนยังไงแล้วเขาถึงจะยอม
อ๋อวันหนึ่งก็นั่งคุยกันเฮ้ยถ้าเรารวมกันนะครับพิธีการรวมตัวก็คือต้องให้เขาถือหุ้น
อาค่ะ
โดยให้เขาเป็นเจ้าของรวมโดยการถือหุ้น
ค่ะ
หุ้นละ100 บาทของเราเนี่ยเปิดหุ้นละ100 บาทแต่คนหนึ่งถือได้ไม่เกิน30หุ้น
แล้วถือหุ้นแล้วทำอะไรได้อีก
พอถือหุ้นเขาก็เป็นเจ้าของรวมไงนะ
ค่ะ
แล้วเราก็มีกติกาว่าเฮ้ยเราจะเปิดซื้อทุกวัน
อืม
เริ่มตั้งแต่7 โมงไปเลิกเอา11 โมง
ค่ะ
เว้นวันอาทิตย์วันเดียว
แล้วปัญหาต่างๆที่เคยทำตั้งแต่เริ่มทำมาจนถึงณวันเนี้ย
ทุกวันนี้ก็มันก็หมดปัญหาเพราะมันใช่ตาช่างเรานี่ ช่างยางทุกครั้งต้องใช่ตาช่างเรา
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ของพ่อค้าอีกแล้วไงเนี่ยสิ่งที่เราได้
ค่ะ
เมื่อมีของมากๆอ่ะ
อา
มันก็มีพลังมีอำนาจต่อรอง
ค่ะ
ถ้าเรามี20-30 กิโลเขาจะเชื่อเราไงแต่เรามีเป็นพันกิโลเนี่ยเขาฟังเราแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ราคา
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ซื้อขายกันนี่ไม่ต้องพูดหลักสิบแล้ว หลักพันกิโล
หลักพันกิโลฮะบางวันซื้อถึง
อืม
4,000 กิโล
อ๋อค่ะ
เช้า
ค่ะ
ลุงก็ซื้อแล้วก็จ่ายเงินสดนะทำแบบนี้
อาแล้วตอนราคาตกๆล่ะคะทำยังไงสมาชิกไม่บ่นเหรอ
ก็ซื้อตามลงก็ซื้อตามลง
ค่ะ
เอาราคาความเป็นจริงคือเราต้องการความเป็นธรรม
ค่ะ
ความเป็นจริงไม่ใช่ตั้งกลุ่มแล้วราคาแพงนะ
<chuckles> เขาก็ไม่ซื้อเราอีก <chuckles>
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วเราก็ขาดทุนนะดิ
อา
ที่นี่กำไรที่ได้ก็มาแบ่งปันกัน
ค่ะสวนยางนี่ยุงเยอะนะลุง
แน่นอนเพราะมันเป็นแหล่งที่อยู่
อา
นะครับ
อืม
ของ
ล
ยุง
ค่ะค่ะลุงงั้นเดี๋ยวลุงกรีดยางให้หนูดูหน่อยสิหนูมาหนูยังไม่เห็นเลยเมื่อคืนได้ข่าวว่าฝนตกด้วยยางไม่ออกไม่ได้ออกมากรีดยางเลย
ครับ ถ้าเราช่วยกันแบบเนี้ยปลามันจะกลับมายังอุดมสมบูรณ์ เมื่อเรามีปลากงกลางที่อุดมสมบูรณ์แล้วนะไอ้กุ้งหอยปูปลาแบบนี้นะมันจะกลับมาให้เราได้กินได้เป็นอาหารน่ะ
คุณผู้ชมคะเราได้ติดตามเรื่องราวของผู้ใหญ่ชาติชายเหลืองเจริญและคุณลุงมานพกว้างขวางกันไปแล้วนะคะคงทำให้ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นเพียรพยายามในการสนับสนุนช่วยเหลือเพื่อให้สังคมที่ท่านอยู่นั้นอยู่ได้แข็งแรงตราบนานเท่านานค่ะ แรงบันดาลใจเล็กๆจากคนดีคือต้นทางแห่งพลังของความดีที่มีอีกกว่า 60 ล้านคนดีทั่วประเทศช่วยกันขับเคลื่อนเพื่อให้ประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืน คุณผู้ชมคะและรายการแทนคุณแผ่นดินวันนี้จะยังคงนำเสนอเรื่องราวที่เป็นแก่นสารสาระสำคัญของการทำความดีคนแบบนี้และคนดีแทนคุณแผ่นดินตลอดจนหน่วยงานและองค์กรต่างๆที่ทำประโยชน์ต่อสังคมอย่างต่อเนื่องตลอดไปสวัสดีค่ะ